น้องดน พามาชมรถจักรไอน้ำคุณปู่แปซิฟิกย้อนวันวานนั่งรถจักรไอน้ำฉลองวันฉัตรมงคล เส้นทาง กรุงเทพนครปฐม น้องดนบอกตื่นเต้นมากไปชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาดูหัวรถไฟน้ำที่สถานีนครปฐมนะครับผม ขบวนรถที่เก้าศูนย์เจ็ด ขบวนรถ ท่องเที่ยวที่เก้าศูนย์เจ็ด ฉัตรอืมฉัตรอะไรนะ
ฉัตรมงคล
อ๋อฉัตรมงคล กำลังจะเข้าแล้ว ก็ กำลังจะเข้า ใกล้จะเข้าแล้วครับ
ระวังรถนะลูก ระวังรถนะ จับมือพ่อ เอา one two three ข้ามถนนกันครับ
ครั้งแรกเลยที่ได้สัมผัสรถจักรไอน้ำครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกที่มาสถานีนครปฐมเลยครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ก็ ตื่นเต้นมากเลยครับ
อ่าเดินต่อต่อหลังแม่มานะเพราะว่ารถเขาวิ่งอยู่ บริเวณหน้าสถานีนครปฐมก็จะเต็มไปด้วยร้านขายของกินนะคะ ค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นสถานีเดิมนะคะ <laughs> ต้องไปสถานีใหม่ เมื่อสักครู่ที่เดินไปเป็นสถานีนครปฐมเดิมนะคะ เราต้องไปที่สถานีใหม่
ใช่ครับ อังสตอมสี่สี่หนึ่งสาม
เดินตามไป
เขาอาจจะวิ่งผ่านสถานีเฮ้ยเดี๋ยวจอด
เขาจะไปประจวบค่ะลูก ลงใต้ไปประจวบค่ะ
ก็พากันเดินมาจนถึงสถานีใหม่กันนะคะ
อ้าว
หน้าคุ้นๆใช่ไหม
ค่ะนำไปเลยค่ะ
ข้างหน้า
อีกอีกไม่กี่ก้าวเราจะได้เจอกับ คุณปู่แปซิฟิกแล้วนะครับ
ออกไปเมื่อกี้
อีกไม่กี่ก้าว
ก็ เท่ากับว่านอกจากที่จะเข้าไว้เขาก็จะเข้าชานชาลาหนึ่งเลย
ใช่ อันนี้คือมาจอด พัก
น้ำมัน
สถานีค่อนข้างร่มรื่นนะคะสถานีใหม่
อันนั้นหอสัญญาณใช่ไหมนะ
ใช่ครับไหนครับ
ข้างหน้าฝั่งนู้นครับ
อ่า
สัญญาณเก่ามากเลย ข้างหน้า
มีสอง มีสองตู้ป่ะ ที่เขาพ่วงมา ใช่ไหมครับ
เอ่อมันมีหลายตู้อยู่นะ แค่เขาเอาไปเก็บไหนก็ไม่รู้ชั้นสาม วิมีจุดถ่ายด้วย ถ่ายรูปหัวรถจักร
จุดเจาะ หัวรถจักร
ให้หนูเข้าไปถ่ายด้วยนะ
เขาถ่ายคอนเทนต์เขา
อ๋อเขาถ่ายคอนเทนต์
เอามีตู้เดียวเหรอโบกี้เดียวเหรอ
หนึ่งสองเจ็ดแปดความเร็วฮะมีความเร็วเร็วด้วยเหรอ รถจะสอบมันมีความเร็วก่อนด้วยเหรอ
ว้าเอาเป็นตู้ชั้นสามเหรอที่พ่วงมา
ใช่หนึ่งสองเจ็ดแปด
อ่ะ เดี๋ยวเราจะถึงคุณปู่แล้วหนู
เอาไว้บอก รู้จักไอ้น้ำ กำลังถอยเข้าไป
โดนถ้าโดนอยู่ตรง อ๋อโดนนี่ไง นี่ไงเขามาเอาขบวนนี้กลับไปด้วย ที่น้องโดนถามว่าที่จอดไกลๆนั่นคืออะไร ใช่